ได้เลย แม่ถ้าใช้แล้วอ่ะ แม่มารีวิวให้หนูด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นมันไม่เชื่อ เดี๋ยวคนอื่นลูกค้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวคนอื่นไม่เชื่อหนู เดี๋ยวหาว่าแม่เป็นหน้าม้าให้หนูอีก ถ้าแม่ใช้ดีจริงอ่ะแม่รีวิวให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวหนูจะได้แบบชื่นใจมากกว่านี้10 เท่า100 เท่า อันนี้100 เท่า เดี๋ยวถ้าแม่รีวิวก็1,000 เท่า ขอบคุณมากนะคะ ไหนพี่ๆเข้ามาพี่ๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สอบถามได้เลย นี่บางคนเข้ามาใหม่มันคืออะไร กล่องสีดำอ่ะมันคือสบู่ แล้วก้อนมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้หอมกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็ผสมเกล็ดทองนะคะพ่อแม่ๆทุกคนเลยตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นครีมทาหน้า Pure Face Go สรรพคุณตัวนี้ก็คือช่วยลดจุดด่างดำ รอยดำรอยแดงบนใบหน้านะคะ หน้าของเราแต่งหน้าจัดๆตัวนี้สามารถขจัดคราบสำอางต่างๆนะคะ ฝุ่นต่างๆออกไปได้เลย เพราะว่าสรรพคุณเขาจะพูดไว้เลยว่า ตัวนี้สามารถช่วยล้างหน้าของเราได้อย่างล้ำลึกนะคะ หลังใช้นะแม่ๆ ถ้าล้างออกเสร็จแล้วอะจะรู้สึกว่าหน้ามันจะนุ่มขึ้นมาก ลองดูนะคะ ลองดู